ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
อ่ะมาฝากถึงใครที่จะเอ่อเหมือนแบบมีปัญหาเรื่องเรื่องการเป็นเบาหวานมีไหมคะ
กำลัง มีไหมครับ
มีไหมฮะ
มีอ้าวเหรอคะคุณพี่เป็นเบาหวานต้องฟังทางนี้เลยนะคะเพราะว่าเรามีโครงการดีๆนะคะ
มีไหมครับ โอ้คุณพี่ เดี๋ยวแจกอีก ครับ
ขอเชิญเข้าร่วมโครงการลดเบาหวานให้เบาใจนะคะ ร่วมค้นหาผู้ที่ลดเบาหวานได้เบาใจที่สุด ชิงรางวัลและ gift set มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ เพื่อการควบคุมระดับน้ำตาล ตามกระบวนการทางแพทย์ทางการแพทย์นะคะ พร้อมรับคำปรึกษาเกี่ยวกับเบาหวาน
ครับ
และตรวจสุขภาพฟรีทุกสัปดาห์ตลอดโครงการ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ต้องรีบๆกันหน่อยเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
อ่า
ง่ายๆเลยนะคะ สมัครสมาชิกของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะคะ my miracle of life dot com
ครับ
แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของคุณเองในหัวข้อเบาหวานทำลายชีวิตคุณได้อย่างไร
อืม
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้า คนเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้โชคดีค่ะ
อ่ากิจกรรมที่จะได้ทำร่วมกันมีหนึ่งการตรวจสุขภาพได้ฟรีนะครับ โดยมีคุณหมอกอล์ฟและผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรให้คำปรึกษาตลอดจนจบโครงการ และวัดผลของสุขภาพทุกสัปดาห์เพื่อการควบคุมเบาหวานอย่างจริงจัง สอง การเข้าอบรมเกี่ยวกับการควบคุมระดับน้ำตาล และการดูแลสุขภาพนะแบบองค์รวม สาม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง ห้า คน จะได้ร่วมถ่ายสกู๊ปแบบเรียลิตี้
อือ
ครับ
นะฮะที่ทุกท่านสามารถติดตามผลอัปเดตทุกสัปดาห์
หือ ค่ะ
ทาง my miracle of life dot com นะฮะใครสนใจบ้างเอ่ย
ครับ
มีไหม
สนใจไหมครับ
สนใจไหมคุณพี่
สนใจเลยค่ะ
นี่คุณพี่คุณพี่
นี่ควรจะต้อง
<laughs>
คือบางคนเนี่ย <laughs> ครับ
ไปร่วมรายการด่วน ติดต่อไปยังหมายเลขนี้ครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง
อืม
ย้ำอีกครั้ง ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หรือ my miracle of life dot com หมดเขตรับสมัครวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะก็รีบๆกันนะคะ
อ้าวแล้วฮะ
มาคุย ตื่นมาคุย